สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่า การเงินของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาการเงินอย่างหนักหน่วงนะคะ เราจะมาดูกันว่าการเงินของคุณในช่วงนี้นะคะ คุณจะมีข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการเงินอย่างไรบ้างนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักจองคิวทางไลน์เลยนะคะ ดูดวงวันต่อวันนะคะ ถ้าไม่ได้ติดภารกิจอะไรนะคะ ถ้าติดจะแจ้งนะคะ ทักมาได้เลยนะ สำหรับข่าวดีในเรื่องของการเงินของคุณในวันนี้นะคะ ใครตอนนี้กำลังมีปัญหาช็อตอยู่นะคะ หมุนเงินไม่ทันรถเสียกระทันหันนะคะ เจ็บป่วยกระทันหันมีเรื่องให้เสียเงินนะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลังบอกไว้เลยนะคะ ว่าคุณจะสามารถตัวรอดได้ค่ะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เคยจ่ายเนี่ยจะจัดการปัญหาต่างๆได้แล้ว อดทนนะคะ อีกสักนิดนึงนะคะ อดทนอีกสักนิดนึงมันจะผ่านไปได้แล้ว คุณจะสามารถเอาตัวรอดได้จากสถานการณ์นะคะ บางคนรอลูกค้า บางคนรองาน ใครสมัครงานมีเกณฑ์จะได้งานนะคะ ใครรอนะคะ เงิน ลูกค้ายังไม่ได้ให้เงินนะคะ หรือเงินล่าช้าแล้วก็ตามจะได้นะคะ แล้วก็ภายในประมาณ7วันนี้นะคะ คุณจะได้เงินนะคะ จากงานจากลูกค้า หรือจะมีรายได้เสริมเข้ามานะคะ หรือจะมีใครนะคะ ให้คุณทำงานรับจ็อบเพิ่มนะคะ หรือมีไอเดียใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณได้เงิน มีช่องทางในการได้เงิน ใครทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงาม มีเกณฑ์นะคะที่จะขายดีนะคะ อยู่ๆก็บูมขึ้นมานะคะ หรือช่วงหนึ่งที่เงียบไปนะคะ จะกลับมานะคะ บูมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ดีมาก หลังจากที่ขายไม่ได้นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะได้เงินจากการขายออนไลน์นะคะ เสื้อผ้าเครื่องประดับนะคะ อาหารขนมนะคะ เครื่องสำอางนะคะ โดดเด่นมากๆ หรือเป็นงานที่ใช้ฝีมือนะคะ งานที่คุณทำด้วยตัวเองนะคะ คิดเองออกแบบเองนะคะ เด่นมาก มีเกณฑ์จะได้เงินเข้ามานะคะ ใน7วันนี้นะคะ ใครจะทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ เดินทางนะคะ หรือกำลังวางแผนจะไปทำงานที่ต่างประเทศมีโอกาสได้ไปนะ งานนะคะภาษานะคะ หรือใครกำลังจะสอบเกี่ยวกับภาษานะคะ เพื่อทำให้เราเนี่ยได้เงินเพิ่มขึ้นนะคะ มีเกณฑ์จะได้ด้วยนะคะ ถือว่าการเงินของคุณเด่นนะ เด่นหลังจากที่มันมีปัญหาแย่มาหลายวันนะคะ บางคนแย่มาหลายเดือนนะคะ จะฟื้นขึ้นนะคะ จะดีขึ้นนะคะ อดทนอีกนิดนึงประมาณ 7 วันนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ สถานการณ์การเงินดีขึ้นนะคะ พิมพ์ 88 รับคำทำนายแล้วขอให้เพื่อนๆสมหวังนะคะ ขอให้การเงินของเพื่อนนะคะ เข้ามาปังๆนะคะ ธุรกิจทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีเงินกินมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย